สวัสดีค่ะ พี่ไอ้นามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับลุงทวัฒน์เพ็งชัยภูมิ พี่เขยคุมพันตุลาการสามีป้าจอยค่ะ ป้าทองจันทร์กำลังทำอะไรคะ
บักพริกบักเขียไป
หดบักพริกบักเขียนะคะพี่น้องโอ้นี่ค่ะ พริกบักพริกบักเขือ โอ้ยพูดนะพี่น้องบักกอ มะละกอมันโตไม่ทันมะละกอมันโตไม่ทัน สวัสดีค่ะ ไปไหนมาคะ คุณบุญเกิดวันนา
ทำปลาก็เลี้ยวเพิ่งเสร็จ
โอเคค่ะ เบิ้งลุงทวัฒน์แล้วบ่ได้เห็นหน้าหลายมือบ่ได้ออกคลิปเลย เนี่ยบกกอใหญ่บ่ทัน เก็บไปเลยอะ เมื่อยบ่พี่ไอ้
เหนื่อยแล้วเว้ย
เมื่อย เมื่อยก็อดเอา นี่แหละ เศรษฐกิจพอเพียง ทำไร่ทำนาทำสวน เอาเตือนใจมาออกคลิปดู
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ป้าดเมื่อนี้คือได้ใส่ใส่เส้นใหญ่เท่าละ
โอ้ยลูกสาวหมาเรามันเป็นยังไงบุ
เบ้
เอาออกนอกเสีย ว่าจะท่วงก่อน เอาออกนอกเสีย
เส ได้ ได้ใส่เส้นใหญ่หนักคอบ่
เขาเอาอันใส่ทางไหนให้ก็บอกเอาออกมาทางนอกไงมะ
นี่ค่ะเบิ้งยา
เออลูกสาวหมายังวะเนาะ
ยาที่ไปให้งัว
ลูกสาวลามาเป็น
สวัสดีค่ะเฮ็ดหยังคะ
เฮ็ดกับข้าวแหลงแล้วนะคะ
เฮ็ดหยังเนี้ย
หมก
เฮ็ดกับข้าวแหลงค่ะสวัสดีค่ะหมกใส่ปลา
สวัสดีค่ะป้าจ้อยสวัสดีค่ะ ป้าจ้อยสวัสดีค่ะ
จ้อย
ป้าจ้อยสวัสดีค่ะ
เราบ่ให้วางเราทำมัดผมด้วยเบิ้ง
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ้งเราเฝ้ามาหัวบ่หุ่มบ่
มันเป็นกระเพาะเรามันเป็นองลงแท้
กระดิกมันแตกมาเป็นเลย
หมกยังหมกยัง
เอาเอา
หมกกระเพาะปลา
อันนี้หมกหมกไข่ปลากับกระเพาะอัน
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยหมกไข่ปลา
เขาบอกว่าหมกแต่มันว่าท่าน
อันนี้จีหมกไปใช้บาทวันสงกรานต์มื้อน
โอเค โอเคสามหมกห้อยไว้เรียบร้อยนี่ค่ะปลาเอามาจากไหน
สามหมกสามหมกจ้ะ ไว้เรียบร้อย เอามาจากไหนเอานี่แหละ
จากน้านี่ละใน
โอเค
ค่ะ
รักษาหลังข้างหลังยา
จากบ่อปลาเขานี่ละเนาะเศรษฐกิจพอเพียง
บ่ปลานี่แหละ
ค่อยเฮ็ดบ่ทันแล้วเป็นเนี่ยบ่มี
เศรษฐกิจพอเพียงพอมีพออยู่พอกิน
แสดงเอานี่ไปขึ้นรถ
นี่ค่ะ หาปลาจากสระเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยจากสระเนี่ยบ่อปลาเรานี่แหละ เราก็เอาขึ้นมาหมกเฮ็ดแนวอยู่
หมาหมก
ได้เฮ็ดไหมเราเตียนนั่นนะ
แนวกิน เฮ็ดไปใส่บาตรพร้อม
เอาไปหนึ่งบ้านเดียวไปหนึ่งบ้านเด้อค่ะมันคำ
เอาไปหนึ่งบ้านมันคาม ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะเด้อที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากัน
หนามทับเนี้ยใบตองก็บ่มีอ่ะ
ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ
ใบตองบ่ได้ไปเอาอีก
ครูวิโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมกหยัง
ข้าวละหมก
โอ้
เราหมกวันสงกรานต์
ข้าวละหมกครับ
เขาละหมกวันสงกรานต์เด้อค่ะพี่น้องสงกรานต์เทศเขาละหมกอุ้ยเบิง
ข้าวนมหมก
เอาเอาแล้วเก็บอันนี้มาจากไหนเนี่ย มาอันเนี้ย
ก็มาตะบ้านหรือ
เอาเอามาจากบ้านเหรอ โอ้เดี๋ยวเราเอาไปเก็บ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมากขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ เลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้อีกก่อน อันนี้ก็เป็นต้นหม่อนนะคะพี่น้องนี่ต้นหม่อน กิโลเท่าไหร่เนาะเข้าขายอะ
ไอ้พัดอันท้ายมองกันเก็บพัสดุนั่นนี่นะ
ฮะ ยี่สิบละติ
โลสิบบาทจี โลสิบบาท <laughs> มีน้องหัวพร้อมทีพี่ไอ้ โอ้มีน้องหัวพร้อม ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ไอ้ปิดคลิปเลยค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ